คือวันแรกอะเราน้ำหนักลดไปประมาณ3-4โลภายใน2 ชั่วโมงอะมันหนักมากขนาดนั้นเลยบอกแล้วนะบอกว่าเฮ้ยหาเพื่อนหน่อยก็ได้ แล้วเราก็แบบ
ก็คือเป็นการบอกทางอ้อมว่า
<laughs> ใช่
ไปจากฉันเถอะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว4 เดือน
4-5 เดือนแรกอะ10 โลอะ
คือกินแบบไม่
ขุนดีมาก
สวัสดีค่ะทุกคน Napat podcast นะคะ EP นี้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนจากประเทศอเมริกาค่ะ ก็ความพิเศษของเขานะคะก็คือไปแลกเปลี่ยนตอนม.6 ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลับมาซ้ำชั้น แล้วก็ยังขึ้นชั้นมหาลัยต่อพร้อมกันกับเพื่อนๆรุ่นเดียวกันได้ด้วยนะคะ นักเรียนแลกเปลี่ยนคนนั้นก็คือไว้ค่ะ โอเคแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ไว้นะครับตอนนี้อยู่ปีหนึ่งของมธรรมศาสตร์ก็คือไปแลกเปลี่ยนที่อเมริกาตอนม.6 แล้วก็กลับมาเข้าปีหนึ่งที่ธรรมศาสตร์เลย
ไปแลกเปลี่ยนตอนม.6 เลยถูกปะตอนแรกที่ก็แบบทำยังไงให้กลับมาไม่ต้องซ้ำชั้นแล้วขึ้นต่อไปได้เลยอะ
ใช่ใช่ ก็คือก่อนไปอ่ะเราอ่านเอกสารไว้ก่อนแล้วว่าของมทมันต้องใช้อะไรบ้างใช้หน่วยกิตอะไรบ้างใช้เอกสารอะไรบ้างแล้วก็ไปที่นู่น3
อืมอืม
เดือนแรกก็คือดีลกับโรงเรียนแล้วก็ host ไว้เลยว่าเอาอะไรบ้างแล้วก็เตรียมโรงเรียนไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆก็เลยได้แล้วก็ยื่น port ที่นู่นเลยสัมภาษณ์ที่นู่นสัมภาษณ์ออนไลน์
โหเดี๋ยวนะขอสัมภาษณ์นิดนึงเข้าสาขาอะไรคะ
ศิลปศาสตร์ครับ
ศิลปศาสตร์อ๋อก็คือหมายเอาจริงคือเตรียมมาตั้งแต่แบบขึ้นมปลายแล้วว่าแบบเราจะเข้ารอบ port นะอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่ใช่
ดูไทม์ไลน์ดูหน่วยกิตที่เขาต้องการ
ใช่ครับ
เก่งมากตึงมากไม่ต้องกลับมาซ้ำชั้นด้วยก็คือแล้วพอกลับมาก็คือว่างยาวเลยถูกปะ
ไม่ต้องครับ ว่างยาวว่างยาวจนถึงปัจจุบันนี้แหละยังไม่เปิดเลย
แล้วคือช่วงอยู่อเมริกาก็คือแบบเรียนแบบ chill เลยดิถ้างั้นไม่ต้องเรียนอะไรแบบเครียดๆเลยเพราะว่าแบบ
ชิลมาก ชิลมากเพราะว่าลงแค่แบบ
จบแล้ว
ที่ลงหลักๆก็คือการเงินแล้วก็ธุรกิจแล้วที่เหลือก็คือลงแบบประสานเสียงอาหารอะไรเงี้ย ทำอาหารกินระหว่างวันแล้วก็แบบเข้ายิมแล้วก็ร้องเพลง
อืม อ่าอ่า chill มากเออขอถามมาดีไปกับโครงการอะไร
กับ IE ครับ
IEE เนาะขอถามมาดีกว่าว่าช่วงม.6 มันก็เป็นช่วงสำคัญของชีวิตเนาะที่แบบจะต้องเปลี่ยนไปเข้าสู่รั้วมหาลัยทำไมถึงตัดสินใจไปแลกเปลี่ยนล่ะถ้างั้น
อือฮึ จริงๆอ่ะตอนแรกวางแผนคุยกับแม่ว่าช่วงม.4 ม.5 จะไปแต่ว่าตอนนั้นมันไม่พร้อมเลยหลายๆอย่างก็โควิดบ้างงบบ้างอะไรบ้างยังหาข้อมูลไม่พออะ
อืม อืม
ก็เลยไปช่วงม.6 แต่ม.6 ก็มีปัญหาตรงที่แบบพ่อไม่อยากให้กลับมาซ้ำไง
อืมอืม
เขากลัวกลับมาเสียเวลา1 ปีแต่เราก็บอกว่า ชิลพ่อไว้เคลียร์แล้วก็เลยไปได้เคลียร์ที่บ้านได้ก็เลยไปโอเคแล้วไม่ต้องซ้ำด้วยก็
อ๋อ
ถือว่าเคลียร์ดี
อืมโอเคอะไหนไหนละเล่าถึงวันเดินทางหน่อยดีกว่าว่าเดินทางยังไง
ก็คือวันเดินทางเนี่ยไม่มีอะไรมากตอนวันไปอะนะก็คือไปที่สุวรรณภูมิไปลงญี่ปุ่นแล้วก็ไปที่เดนเวอร์แล้วก็ไปที่เมืองของเรานะช่วงไปญี่ปุ่นเนี่ยก็คือ ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเดินทางคนเดียวไม่ได้มีคู่ไม่มี buddy หรือว่าไปเป็นกลุ่มไปคนเดียวเลยแล้วก็เดินทางไกลครั้งแรกนะครับ
คือไปลงที่ไหนนะนาริตะหรือฮาเรดะเอานาริตะโอเค
ที่นาริตะนาริตะ
คือพอจำได้ไหมว่าเดินทางช่วงแบบกลางคืนหรือว่าช่วงเช้า
เช้าเลยครับไปถึงสนามบินก็ตี
เช้าเลย
3
อุ้ยพอๆกันนี่ก็เดินทางไปเช้าเหมือนกัน
เออเช้าเช้ามากนะ
อ่ะโอเคพอไปถึงญี่ปุ่นปุ๊บแล้วไปไหนต่อ
ตอนญี่ปุ่นแล้วก็ไปเดนเวอร์ครับเป็นสนามบินที่ใหญ่มากรู้สึกว่าใหญ่สุดในอเมริกาแล้วมั้งก็คือต้องนั่งรถไฟข้าม
อืม
terminal ตอนเปลี่ยน gate อะข้ามต้องนั่งรถไฟก็คือมันจะตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่เคยนั่งไม่เคยเปลี่ยน gate แล้วก็
อ๋อ
ตอนเปลี่ยน gate มันเปลี่ยน gate ตอนครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะ
อื
ก็จะตื่นเต้นเล็กน้อยหน่อย
ม เอออ่ะแล้วต่อจากเดนเวอร์ไปไหนต่อคะ
ๆเดนเวอร์ก็คือไปแมดิสันก็คือเป็นเมืองหลวงของรัฐวิสคอนซินนะก็คือไปลงแมดิสันแล้วก็ให้
อืม
host มารับเดินทาง1 ชั่วโมงถึงบ้าน
อืมเป็นไงเจอ host แบบกำลังเดินไปใจมันแบบตึกตึกตึกเลยไหม
ใช่มันตื่นก็คือมันตื่นเต้นตั้งแต่ไปแล้วเพราะว่าเราคุยกับ host บ่อยมากเรา add IG แล้วก็เฟซกับ
อ๋อ
host แล้วก็คุยกันแบบ
อ๋อแบบระหว่างทางก็แบบแชทตลอดอ่า
เยอะ ใช่ใช่ใช่และแชทตลอดว่าถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เช็คเราได้ว่าเราส่งตั๋วให้เขา
อืม
เขาก็เช็คตั๋วแล้วเรา
เออ
delay กี่โมงอะไรเงี้ยเขาก็มารับ
อืมอืมอืมอ่ะโอเคพอเจอ host ปุ๊บอ่ะเล่าหน่อยดีกว่าว่า host ครอบครัวเป็นยังไงคะ
host ก็คือเป็น host ที่แม่เป็นครูที่โรงเรียนเราอยู่แล้ว
อืม
host พ่อเป็น manager ที่บริษัท
อือหือ
ที่ factory อ่ะแล้วก็ลูกเขาสองคนก็คือเข้ามหาลัยหมดแล้วไม่ได้อยู่บ้านแต่เขาก็กลับมาบ้าง4
อืม
ครั้งต่อเดือนอะไรเงี้ย
มีน้องหมาน้องแมวไหม
มีหมาน่ารักมากชื่อคีด้านะครับ
อ่ะมีน้องหมากี่ตัว
ใช่ตัวเดียว
ตัวเดียวอ่าอืมโอเค
แต่น่ารักแบบว่าเป็นหมาที่ active มาก
อันนี้ไปอยู่เมืองอะไรรัฐอะไรนะขออีกที
ๆวิสคอนซินครับอยู่เวสต์ฟิลด์เป็นอยู่ในฟาร์มเลยอ่ะก็คือบ้านมีไก่มีแพะ
อืม
มี ห่าน
โหก็คือพูดง่ายๆคือแบบไม่มีความตัวเมืองใดๆชนบทสุดๆคือเมืองหลวงของรัฐแกมันคือ
ใช่ ไม่มีตัวเมืองใดๆอยู่อะ แมดิสัน
แมดิสัน ก็คือห่าง1 ชั่วโมง
ใช่
ไอชีวิตช่วงแรกๆที่ไปอยู่อเมริกาเป็นยังไงคะ
ก็คือกับ host ก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมแต่พอไปถึงโรงเรียนอ่ะกับเพื่อนมันก็มีปัญหานิดนึงเพราะว่าเราเป็นคนไม่ได้คุยเยอะอะไรขนาดนั้นแล้วก็ด้วยความที่เปลี่ยนจากไทยไปอังกฤษแบบภายในวันเดียวอ่ะ
อืม อืม อืม
มันก็เลยยากหน่อยเพราะว่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพอไปอยู่ที่นั่นอะคือก่อนจะไปโรงเรียนมีเวลากี่วันก่อนที่แบบจะได้ไป
สองวัน
อ๋อสองวัน
<laughs> ใช่ไป2 วันแล้วก็เรียนเลย
อุ้ยคือไม่มีเวลาแบบได้ปรับตัวอะไรขนาดนั้น
ไม่ ไม่มีก็เลยยากหน่อยช่วงแรกๆเดินทาง
อืมคือเดินทางไปยังไง รถบัสปะ
เปล่าก็คือมดแม่เป็นครูโรงเรียนก็คือไปกับแม่เลยแต่ก็จะไปเช้าหน่อย
อ๋อ อืม
เด็กคนอื่นไปประมาณ8 โมงอะถึงโรงเรียนแล้วไปถึงก็เรียนเลยแต่เราต้องไปประมาณ7 โมง
อืมอ่าไปโรงเรียนวันแรกเป็นไงคะ
อ่าเปิดล็อกเกอร์ไม่ได้ครับ <laughs> อันนี้น่าจะเจอกันเยอะนะ
เดี๋ยว เออใช่ปัญหาหลัก
ก็คือล็อกเกอร์เปิดไม่ได้
ทำยังไงคะ
ขอช่วยเพื่อนครับสะกิดหมดเลยอะสะกิดรอบตัวเลยอะก็คือที่อเมริกามันจะมีล็อกเกอร์ใช่ไหมแล้วก็มันมี
<laughs>
buddy locker ล็อกเกอร์ buddy
อ๋ออ๋อ
เราก็สะกิด <laughs> ช่วยหน่อยแล้วก็เอารหัสให้เขาเขาก็ปิดให้
อ๋อคือล็อกเกอร์ข้างๆมันเพื่อนอเมริกาเลยถูกปะ
ใช่เพื่อนอเมริกาเลย
อ๋ออ่าโรงเรียนวันแรกไหนเล่าคร่าวๆซีเป็นยังไงคะ
ก็คือโรงเรียนมันไม่ได้ใหญ่นะไปอยู่โรงเรียนที่ไม่ได้ใหญ่แต่แบบว่าก็เลยไม่รู้ผังโรงเรียนแล้วก็พอเปลี่ยนคาบแล้วก็ให้เพื่อนช่วยอีกแล้วแล้วก็สะกิดเพื่อนที่อยู่คาบนั้นแหละเอ
อืม
ห้องไหนละเนี่ย
อ
แล้วเขาก็พาไปส่งก็ใจดีอยู่
ืม อืม
ได้คนใจดีอยู่แล้วก็ไปส่งแบบแทบทุกห้องเลย
ก็คือเอาเป็นง่ายๆคือวันแรกยังไม่ได้แบบรู้จักใครมากมาย
ใช่ไม่รู้จักเลยแหละ
แล้วแบบพออยู่ไปนานขนาดไหนถึงเริ่มแบบหาเพื่อนได้
ไปช่วงสัปดาห์แรกอะแทบจะไม่มีเลยแล้วก็ พอผ่านไปประมาณ1 เดือนอะเริ่มมีเพราะว่าช่วงแรกเราก็ไม่ได้คุยเยอะใช่ไหมแล้วก็พอผ่านไปเดือนหนึ่งเราก็ลงกีฬาลงฟุตบอลแล้วก็เลยมีเพื่อนจากทีมแล้วก็เจอในโรงเรียนก็ทักกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีบางคนที่เรียนกับห้องเดียวกับเราด้วยก็เลยมีเพื่อนจากการเล่นกีฬานี่แหละ
อืม อืม แปลว่าทริคหาเพื่อนของไว้ก็คือเริ่มจากเริ่มเล่นกีฬาถูกป่ะ
ใช่
ก่อนไปเรื่องกีฬาขอเรื่องวิชาก่อนดีกว่าวิชาเรียนที่ไว้ชอบหรือแบบรู้สึกว่ามันน่าสนใจไม่มีที่ไทยอะไรเงี้ย
อืม
อืมไหนมาให้ฟังหน่อย
คือ ที่ host ก็คือก่อนไปอะ host ส่ง ตารางวิชามาให้ว่าเขามีวิชาอะไรให้ลงบ้าง
อืม
ที่เราสนก็คือการเงินแล้วก็ business
อืม
ก็คือเราลงไปแล้วแต่มันต้องลงช่วงเทอมสองช่วงเทอมแรกก็คือเราเขียนลงอังกฤษไปสามตัว ซึ่งเพื่อนก็มาแซวว่าเองบ้าหรือเปล่า ก็คือเขาไม่เรียนกันอย่างนั้นก็คือปกติที่ไทยก็มีฟังพูดอ่านเขียนใช่ปะ
อ๋อ อ๋อ
ก็คือสี่ตัวแต่ที่เราลงไปสามตัวก็คือแต่วิชามัน หนักอยู่เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ย
อืม
ก็คือปกติเขาลงกันตัวเดียวสองตัวสองตัวก็หนักแล้ว
อืม
เราลงไปสามตัวก็เลย drop ไปเหลือตัวเดียว
อ๋อ
แล้วก็
ก็คือไปคุยแก้กับครูที่โรงเรียนได้เลยถูกป่ะ
ใช่เพราะช่วงสัปดาห์แรกมันให้ลองเรียนแล้วก็ drop ได้
อืม
ก็คือไปลงที่ชอบสุดก็คือ การเงินแล้วก็ธุรกิจที่ชอบ
อืม อืม
นั่นแหละ
อ่าอธิบายการเงินกับธุรกิจหน่อยทำไมถึงชอบ
ก็คือที่บ้านน่ะน่าจะได้จากแม่ด้วยแหละก็คือที่บ้านทำเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วก็อยู่กับแม่บ่อยก็เลยสนใจเรื่องธุรกิจขึ้นมาประมาณนั้น
อืม อืมขอขยายความตรงที่บอกว่าไม่มีเพื่อนช่วงแบบประมาณหนึ่งเดือนถึงเริ่มหาเพื่อนได้ แล้วช่วงที่ระหว่างหนึ่งเดือนนั้นคือนั่งกินข้าวคนเดียวเหรอตอนกลางวัน
มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่ม.6 คนหนึ่งที่เป็นสนิทกับ host เราแต่ก็ไม่ได้สนิทกับเราขนาดนั้นนะแต่เราก็ไปแบบไปเกาะเขาอะ
อืม
เพราะไม่มีเพื่อนอะก็เลยไปเกาะเขาเฉยๆแล้วก็สุดท้ายประมาณเดือนหนึ่งก็ไปหาเพื่อนได้ก็ไปย้ายไปโต๊ะ
เออ
อีกโต๊ะหนึ่ง
อ๋อ อยากรู้ว่าเวลาย้ายโต๊ะของเพื่อนที่นั่นอะคือไปเลยถูกปะไม่ได้บอกเขาก็ไม่ได้อะไรถูกปะ
เขาก็บอกเรานะบอกว่าเฮ้ยหาเพื่อนหน่อยก็ได้ แล้วเราก็แบบ
ก็คือเป็นการบอกทางอ้อมว่า
<laughs> ใช่
ไปจากฉันเถอะ
เออ แล้วก็เราก็
แล้วเขาแบบโอเคกับการนั่งคนเดียวเหรอเขาไม่โอเคที่แบบมีเราไปนั่งเมาด้วย
เขานั่งกับเพื่อนไงแล้วเราก็คุยคนละ
อ๋อ
topic กันแล้วเราก็ไม่ถนัดภาษาอังกฤษขนาดนั้นด้วย
อ่ะพอเขาบอกกันเราก็คงไม่ทนอยู่ต่อแล้วก็เลย
เราก็ไปหาโต๊ะที่เป็นผู้ชายหน่อยแล้วก็โชคดีที่มันแบบ
หาตัวอื่น
เป็นพวกที่คุยกันง่ายอ่ะ
อืมอืม
เป็นพวกที่ชิวๆอยู่แล้วแล้วก็ ลงวิชาคล้ายๆกันแต่คนละห้องกัน
อืมอ่ะโอเคเป็นเรื่องกีฬาอ่ะเริ่มที่อเมริกันฟุตบอลก่อนเป็นยังไงคะ
มันก็สนุกนะแต่เราก็ไปใน
สนุก
ลงทีมเล็กอ่ะก็คือของเขามีทีมเล็กกับทีมใหญ่
อ๋อวาซิตี้กับ
ตอนแรก
JV ป่ะ
ใช่เลย
อืม
ก็คือเราไปอยู่ทีมเล็กซะมากกว่าเราจะได้เล่นทีมเล็กซะมากกว่าแล้วก็คือไปแรกๆก็คือแค่ไปวิ่งอ่ะ ซ้อมแบบวิ่งก็เป็นตัวประกอบอะไรนั้นนะเป็นแบบเป็นตัวส่งน้ำอ่ะ
โอ้ยเศร้าเกิน
ใช่ใช่ตอนแรกแต่เราก็สนิทกับแบบเราไปสนิทม.6 กับ เป็นเหมือน star ของโรงเรียนนะก็คือเขาเก่งมากเรียนเก่งด้วยกีฬาก็เก่ง
อืม อืม
เราก็ไปสนิทกับคนนั้น
เราก็เลยได้หน้าไปด้วย
นิดนึง ใช่เราก็โชคดีที่เขาได้คุยกับเขาเขาเป็นคนที่น่ารักอยู่เป็นผู้ชายที่แบบดัง
อ๋อ อืม
แล้วก็เก่งด้วย
เล่นอเมริกันฟุตบอลเนี่ยมันเจ็บตัวจริงป่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเลยแต่ทีมเราก็ไม่ได้เจ็บมากขนาดนั้นนะแต่เราก็ในทีมมีเจ็บบ้างแต่โชคดีที่ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น
อืม แล้วมีโอกาสได้ลงแข่งบ้างไหม
มีแต่ก็ลงทีมเล็กอะนะ
เวลาเพื่อนเจ็บหรือเปล่า
ป้าว่าลงไปเป็น defense corner defense ก็คือเป็นตัวกันฝั่งไอ้ปีกอะ
อื ม
แล้วก็เป็น safety อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือสนุกดีเป็นชอบเล่นฝ่ายกันมากกว่า
อ๋อ อืม อืม
เพราะวิ่งไม่ได้
ไม่ <laughs> ไม่อยากเป็นฝ่ายบุกบ้างเหรอ
<laughs> วิ่งไม่ทันเขา
อ๋
แล้วก็รับบอลไม่ได้ด้วย
อ อืม
บอลมันไม่เหมือนบอลกลมๆอะถ้าเป็นบอลกลมๆเรารับได้ไงมันเป็นบอลอย่างเงี้ย ต้องรับอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่ชินไง
อ๋อ อืม อ๋อ
ก็เลยกันดีกว่า
อยากให้ไว้อธิบายแบบคร่าวๆให้แบบน้องๆหน่อยว่าอเมริกันฟุตบอลเนี่ยแบบมันเล่นยังไงอ่ะหรือแบบมันต้องเข้าใจอะไรแบบขอแบบง่ายๆย่อง่ายๆให้แบบคนที่แบบไม่รู้จักอะไรเงี้ย
ง่าย ก็คือเอาง่ายๆคือไม่ต้องกลัวขนาดนั้นเพราะมันมีเกราะกับหมวกกันน็อกก็คือชนไม่ได้เจ็บขนาดนั้นอยู่แล้วแล้วก็มึนหน่อยแล้วก็ตำแหน่งมันจะมีเอาง่ายๆ แนวกันแนวกันขอบ safety ตัวกันหลังแค่นั้นเลยถ้าเป็น defense ถ้าเป็นบุกก็คือกันหน้ากันข้างเป็นตัววิ่งไป ข้างหลังเป็นตัวปาบอลแค่นั้นเลย ก็คือมันจะไม่ใช่แค่ ชนกันเฉยๆอะ
อืมเหมือนที่คนเข้าใจถือว่า
มันแค่ต้อง ใช่มันไม่ใช่ชนเฉยๆมันแค่มันมีแผนแบบลึกมากๆถ้าไปในทีมจริงๆอะ
อืม
เคาะอกสองครั้งแผนนี้เคาะหัวอย่างเงี้ยสองครั้งอย่างเงี้ยแผนนี้ใช่เพราะว่าห้ามให้ฝั่งตรงข้ามรู้เว้ย
อุ้ยจริงเหรอ อุ้ย
ใช่มันลึกมากๆแล้วก็ต้องเรียนแผนอย่างแบบว่าซ้อมแผนเดิมเป็นสิบสิบยี่แบบเกือบ100 ครั้งในหนึ่งวันอะ
โห
วิ่งแบบแนวเดิมแนวเดิมให้ไป perfect อะ
เพื่อให้ทุกคนแบบจำได้อย่างงี้ป่ะ
ใช่
โห
ก็เราก็เลยเล่น defense ดีกว่าไง อย่าไปจำเลยแผนวันนั้นปวดหัว
โอ้เข้าใจละ
เล่น defense ก็คือใครมาเราก็ชนก่อน
เออคือตอนแรกอะไว้ก็เล่นเป็นตัวสำรองถูกปะทำยังไงให้โค้ชแบบเห็นตัวเราขึ้นมาแล้วเอาเราลงตัวจริงอะคะ
อือฮึ สนิทกับคนดังไว้นะครับ เพื่อนก็จะพาแล้วก็เราก็
ก็ เราใช้ทริคลัดเลย
เว้ย ใช่
ความพยายามมันช้าไป
อือหือใช้ไม่ได้หนึ่งปีช้าไป
โอเค
ก็คือเวลาโค้ชเดินตามสนามเนี้ย
อืม
เราก็เดินตามโค้ช
พอเห็น <laughs> นึกว่าจะโค้ชเดินมาให้ทำท่าเหมือนแบบซ้อมหนัก
โอ้ไม่ครับเราต้องเดินตามสนามแล้วก็
เดินตามโค้ชเลย
โค้ชแบบจะเดินไปรอบๆเพื่อดู อ่านักแข่งใช่ไหมดูผู้เล่นว่าต้องเปลี่ยนแผนยังไง
อืม
เราก็เดินตามโค้ชไว้
พูดง่ายๆคือตีซีโค้ช
อยู่ในสายตาเขาไว้ แล้วจะได้เล่นเอง
โอเค
ถูกต้อง
อะแล้วพอแมตช์แรกที่ได้ลงไปเล่นมีทำผลงานอะไรไหม
อุ้ยแมตช์แรกก็มีเลย
เออ
ได้เป็น defense ไงชอบ defense เป็นชอบเล่นกันมากกว่าแล้วก็ได้ tackle หนึ่งคน
อืม
ก็คือแบบเขาเอาบอลวิ่งมาแล้วก็ชนเขา
อืม
กันได้ ก็ฮือฮากันอยู่
เออเออเป็นไงล่ะคนก็เริ่มแบบไอ้นั่นเป็นใครวะ
เออ เออ นั่นมันมีของวะก็เลยต้องได้อยู่โค้ชก็เลยเห็นก็เลยแบบหลังจากนั้นก็ได้เล่นบ้าง
เออ อ๋อพอซีซั่นที่สองเล่นอะไรนะคะเวสลิงใช่ไหม
wrestling
ช่วยอธิบายหน่อยว่ามันเป็นกีฬาแบบประมาณไหนอะ
มันเป็นกีฬาที่แบบมันไม่ใช่เหมือนต่อยมวยไม่เราไม่ได้หวังทำให้อีกฝ่ายเจ็บอะเราหวังทำเป็นกีฬาที่ทำแต้มแล้วก็หวังชนะแต้มมากกว่า
เออ อืม
ก็คือมันจะมีอย่างง่ายๆก็คือ take down แล้วก็ takedown แบบหลังลงพื้นก็จะได้แต้มเพิ่ม
เออ
ง่ายๆสองอัน
คือรู้สึกว่ามันไม่ใช่กีฬาที่เด็กแลกเปลี่ยนส่วนใหญ่จะเล่นนะนะนึกออกไหม
ใช่ก็จริงเพราะว่าที่เราไปลง wrestling ก็คือเป็นรอบแลกเปลี่ยนคนแรกที่ไปลง wrestling เลย
โห
เออ
แล้วทำไมถึงเลือกลงเนี้ยไม่ไปเล่นบาสไม่อะไรเงี้ย
บาสเขาโหดมากเหมือนกัน <laughs> ใช่แล้วเราก็เล่นบาสอยู่แล้วแหละแต่คือไม่ได้เก่งแล้วเราชอบกีฬาต่อสู้อยู่แล้ว
เอออีกแล้วเหรอ อืม
ก็คืออยู่ไทยก็มวยอะไรเงี้ยเดี๋ยวนู้นก็เลยลองมวยปล้ำดีวะ
อืม อืมเออ
เออว่ามันเป็นยังไงมันเป็นยังไงวะ
มันจะหนักขนาดไหน
เออหนักโอ้โหเป็น4 เดือนที่อยากกลับบ้านมากอะ โอ้โหจาน
แค่คือฉันเคยไปนั่งดูเขาแข่งแล้วแบบรู้สึกว่าเป็นกีฬาที่ฉันไม่สามารถเล่นได้อะรู้สึกแบบ
มันหนักมากๆเว้ย
บางทีเวลาเขาจะเหมือนกดดันเพื่อให้เรายอมแพ้เงี้ยมันน่ากลัวมากเลยอะ
อืมอืม มันหนักมากๆเลย
อ่ะแล้วแกเล่นแบบเป็นเดี่ยวหรือเป็นทีมมันนั้นอะ
คือ มันเป็นเล่นเล่นเดี่ยวแต่ก็เป็นทีมอะนะเป็นทีมที่แบบรุ่นน้ำหนัก
อืม
แล้วก็แข่งเดี่ยวแข่งหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม โอ้ my god อ่ะแล้วแข่งไปจนได้ไกลขนาดไหนเวสลิง
แข่งได้ไกลอยู่นะช่วงแรกๆเราไม่ได้ลงแข่งเราเขาลงให้เราลง JB เหมือนกันทีมเล็ก
อืม
แล้วก็พอผ่านเป็นหลังจาก JB อะเราก็ชนะมาใช่ไหมเขาก็ได้ลงทีมหลักเลยเพราะว่าน้ำหนักเราได้แล้วก็
อืม
ฝีมือก็โอเคเพราะว่าเราก็ sense กีฬาต่อสู้ก็ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนี่ไม
วาซานวาซาน
่ได้โม้นะครับไม่ได้โม้นะครับ fact
เห็นหน้าเขาอย่าไปหาเรื่องนะคะ <laughs> เวลาแข่งนี่แบบมีบาดเจ็บบ้างปะ
มีก็คือช้ำทั้งตัวเลย
โอ
ตั้งแต่ตอน้ซ้อมก็คือซ้อมหนักกว่าแข่งอะ ที่นภัสเคยเห็นเขาแข่งยังไงอะซ้อมในห้องซ้อมมันหนักกว่านั้นเยอะ
อืม โอ้ย
ก็คือแบบเขา season หนึ่งประมาณ4 เดือนใช่ปะ เขา week แรกก็คือ conditioning
อืม
เล่นเกือบตายทั้งแบบ
คือเหมือนทุกคนเอาชนะกันอะไรอย่างงี้ป่ะ
คือเกือบตายอ่ะจริงๆอ่ะก็คือไปวันแรกลดน้ำหนักก็คือ
โอ้ย
conditioning ก็คือเขาจะให้ปรับร่างกายให้ชินกับก
อืมเจ็บตัวอย่างงี้ป่ะ
ารเจ็บตัวแล้วก็ซ้อม2 ชั่วโมงติดกันเงี้ย
เออ
ก็คือวันแรกอ่ะเราน้ำหนักลดไปประมาณ3-4 โลภายใน2 ชั่วโมงอะมันหนักมากขนาดนั้นเลย
คือเดี๋ยวนะบอกว่าน้ำหนักลดภายในไม่กี่ชั่วโมงคือ
เออ
ชั่งก่อนซ้อมแล้วก็หลังซ้อมอีกทีนึง
อืม อืม
เฮ้ยน่ากลัวมาก
ก็คือลดประมาณ 3 โลอ่ะสามเกือบ4 โลอ่ะภายใน2 ชั่วโมง
โห
ก็คือออกมา V shape เลย หน้าแบบอือหือผอม ผอมเลยอ่ะ
เหมือนน้ำออกจากร่างกายไปหมดแล้ว
ใช่น้ำออกไปเยอะมาก
แล้วอ่ะพอเล่นไปไม่รู้สึกแบบไม่อยากเลิกเล่นบ้างเหรอแบบเพราะว่ามันหนัก
อยากเลิกหนักมาก
<laughs> แต่เลิกไม่ได้แล้วเหรอ
แต่คือมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
อ๋อก็เลยแบบสู้ต่อ
ใช่ใช่
คือพอไว้ได้แบบลองเล่นใช่ปะรู้สึกอยากแนะนำให้น้องแบบเล่นไหมหรืออยากมีอะไรแนะนำให้น้องอะเอาง่ายๆสำหรับกีฬานี้
ใครอยากเล่นเล่นเลยมันสนุกมากมันเป็นกีฬาที่ทรมานแต่ก็สนุกมากเพราะว่ามันเป็น4 เดือนที่อยากกลับบ้านสุดๆเพราะว่าต้องคุมน้ำหนักต้องเพิ่มกล้ามเนื้อซ้อมเสร็จห้ามกินอะซ้อมเสร็จกินได้แค่น้ำอ่ะ
อืม ฮะ ฮะ
ก็คือ
คือโค้ชแบบสั่งห้ามเลยเหรอ
ถ้าเรากินมากเราก็จะคุมน้ำหนักไม่ทัน ไม่ทันวันแข่ง
อ๋อ พอ season wrestling จบไปต่อมาก็เล่นอีก
track ก็เล่น track อีก
track อ๋อคือวิ่งใช่ไหมอืมเออดูหมอบแกดีนะ
วิ่งกรีฑากรีฑา แต่เราลงไม่ได้ลงวิ่งนะเราลงกระโดดสูง
อ๋อ
แต่ก็ไม่ได้เก่งนะ
อุ้ยกระโดด <laughs> ที่แบบเหมือนมีไม้กั้นแล้วก็ใส่ใช้ไม้ดันขึ้นไป
ใช่ใช่ ไอ้นั้นโพลวอลกระโดดสูงของเราก็คือไม่มีไม้กระโดดอย่างเดียวแล้วก็ให้ข้ามไม้นั้นอ่ะ
เอา อ๋ อ อ่ะโอเคเป็นไงซ้อมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยไหมที่ได้แบบเล่นกีฬานี้อ่ะ
ใช่ ใช่
เป็นยังไงคะ
เป็นกีฬาที่เราลงแล้วก็ฟาดไม้แล้วก็ลงมาไม้ทับอ่ะแล้วก็ไปรอยไห้ม้ที่หลังอ่ะ
โอ แกทำไมชีวิตแกมัน
<laughs> คือตอนนี้ทั้งตัวก็มีแผลอยู่อะ
ไม่อยู่นิ่งๆบ้าง อุ้ยอ่ะแล้วทำไมถึงแบบไม่ไปวิ่งอ่ะทำไมต้องมาเล่นไอ้กระโดดเนี่ย
ไม่ชอบวิ่งเอาตรงๆไม่ชอบวิ่งเลย
ไม่ชอบวิ่ง
ไม่ชอบวิ่งแต่คือลงเพราะว่ากลัวน้ำหนักขึ้น จริงๆไป4 เดือนแรกขึ้นมา10 โลอ่ะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว4 เดือน
4-5 เดือนแรกอะ10 โลอะ
คือกินแบบไม่
ขุนดีมาก host เป็นครูอาหาร
เอา
โอ้โหจาน
ดู
อร่อยเกิน
เออ
leftover อะไรไม่รู้จักอะโอ้เคลียร์หมดอะ
คือพอเริ่มรู้สึกว่าคือรู้สึกเมื่อไหร่ว่าตัวเองต้องเริ่มคุมน้ำหนักแล้วมันใส่กางเกงไม่ได้
คือมันมีวันหนึ่งที่เรานั่งแล้วแบบว่าเราหย่อนตัวลงไปอะแล้วรู้สึกว่านั่งบนพุงอะ
โห
ก็เลยแบบไม่ได้แล้ว
ตลกอ่ะอยากรู้ว่าสังคมเพื่อนอเมริกาสำหรับไว้มันเป็นยังไงรู้สึกเหมือนไทยต่างจากไทยขนาดไหน
มัน ต่างกันมากต่างกันมากก็คืออเมริกาเขาโตกับคนละแบบเรามองว่าเขาไม่ได้โตกว่าเรานะแต่เขาโตคนละแบบเขาโตเรื่องทักษะชีวิตอะ
อืม อืม อืม
เพราะม.4เขาก็เริ่มทำงานกันแล้ว
อืม
ม.4ก็ขับรถได้ทำงานได้อะไรเงี้ยเขาก็18ก็แทบจะออกจากบ้านกันเกือบทุกคนเขาโตกว่าเราเรื่องการใช้ชีวิตแต่
อืม อืม
คนไทยโตกว่าเรื่องการมีสติอะเรื่องการคุมอารมณ์อะพูดตรงๆเลย
อุ้ย จริงเหรออ่ะอ่ะไหนแชร์หน่อย
ก็คือ คือของเขาเรื่องชอบสติแตกกันอะ เขาชอบแบบคุมอารมณ์ไม่เป็น
ฮะ เออ
ปัญหาแค่นี้โวยวายแค่นี้ จริงๆแล้วเราไม่ชอบมากก็คือแบบ
อืมอ่ะยกตัวอย่างเคยเจอสถานการณ์ไหนมา
เคยเจอตอนนั้นประสานเสียง ก็คือครูไม่อยู่เขาจะให้หัวหน้าของแต่ละ
อืม
กลุ่มก็คือมีเขาจะมีเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็มีหัวหน้ากลุ่มกันมาแล้วก็ให้ไปคุมแล้วตอนแรกมันก็หัวหน้า12 คนอะ แล้วมันใครเป็นหัวจริงๆอะแล้วก็มันก็ทะเลาะกันจริงปัญหาแค่แบบม.6คุมสิ
เออ
คุมแบบคุณเป็นมีบารมีสุดคุณมีวุฒิภาวะสุด
มีบารมีนึกว่าเป็นพระพุทธเจ้า
คุณก็ <laughs> เอ้ย
<laughs> โอเค
ใช้คำยังไงเป็นวุฒิมีเป็นคนที่
เป็นคนแบบอะโตสุดพูดง่ายๆเออ
วุฒิภาวะใช่มีวุฒิภาวะสุด มีความเป็นผู้นำสุดก็เลยให้พอมหกคุมไปสิปัญหาแก้ง่ายมาก
เออ
แล้วมีมสามคนหนึ่งมาแบบตะโกนอะไรไม่รู้อะแล้วแบบสติแตกมสี่ก็สติแตกตามแล้วมห้ามหกก็แบบโอ้
อ่ะขอเมาท์มอยถึงอาหารที่นั่นบ้างดีกว่าอาหารเที่ยงเป็นไงกินได้อร่อยไหม
อื้อหือ
happy
พกข้าวเที่ยงดีกว่าครับ จริงๆก็คือมันมีอาหารที่โรงเรียนเราก็คือต้องซื้อใช่ไหมมันไม่ได้ฟรี
เอาซื้ออ่ะเออโอเค
ต้องซื้อต้องซื้อบางโรงเรียนก็ฟรีนะแต่ของเราต้องซื้อแต่ได้
อืม
host ใจดี host จ่ายให้
อืม เออ
แต่มันก็แบบไม่ได้อร่อยขนาดนั้นอาหารไทยอร่อยกว่าเยอะ
อืม
มันเป็นอาหารที่กินได้แล้วกัน
เหมือนอาหารขยะปะกินแล้วแบบไม่ได้สารอาหารขนาดนั้นปะ
ใช่ กินแล้ว10 โลเลยอะ ใช่เลยอ่ะ
เออ
กินแล้วคือแบบแป้งชีสของทอด
ของโรงเรียนของโรงเรียนเขาแบบ ฟรี
อืม
ของแกไม่ฟรี
อร่อยไหม
ก็กินได้บ้าง
เออกินได้เออ
แต่เหมือนโรงเรียนอะพยายามทำอาหารแบบเอาใจเด็กเอเชียบ้างเขาจะแบบพยายามทำแบบข้าวไก่แบบ
อืม
orange chicken อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ค่อยมีแล้วบางครั้งรสชาติมันก็แบบ
มี What?
ขอบคุณที่พยายามแต่รู้สึกว่า
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรดีกว่า
ใช่เหมือนกัน
บางทีมีแบบซอสไทยศรีราชาให้ด้วยฉันแบบไปหามายังไง
มีเฮ้ยของโรงเรียนของเรียนเรามีโต๊ะตั้งเป็นโต๊ะเลื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็มี label ก็คือ เกลือน้ำตาลเครื่องเทศอิตาลีเครื่องเทศบราซิลเมียนหนึ่งเครื่องเทศไทยไม่ใช่อะไม่ใช่อะ
เออ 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 ในฐานะคนไทย
ไม่ใช่อะ
<laughs> มันไม่ใช่เออ
ไม่อะ
เออแล้วแบบ อ่ะอย่างงี้สมมติไม่ค่อยอร่อยเงี้ยแล้วถ้า
อืม
ไม่อยากกินอ่ะแล้วทำไงก็คือไปหาซื้ออะไรกินอย่างอื่นมีปะ
อืม โรงเรียนเรามันเล็กอะก็เลยไม่ได้
มี vending machine ไหม
ไม่มี เออมันมี à la carte อะของ เรามีปะ ของคุณนภัสมีปะ à la carte เป็นเหมือนร้านค้าของโรงเรียนไทยอะ
อา ราคาคืออะไร อ๋อของนี่ไม่มี
แล้วของเรามีมันแต่มันไม่ได้เปิดทุกวันเว้ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเหมือนจะมีแต่มันเรียกว่าคาเฟ่ก็คือเข้าไปซื้อขนมซื้อน้ำอะไรเพิ่มได้เออ
เออประมาณนั้น ประมาณนั้นแต่ของเราไม่ได้เปิดทุกวันเปิดแบบสัปดาห์สองครั้งก็โชคดีอะ <laughs> แล้วก็แบบโอ้โหเปิดทีนึงดังมากหมดภายใน 10 นาทีอย่างเงี้ย
คน คนแบบ
อือหือใช่ใช่ใช่
บุงเข้าไปซื้ออย่างงี้ป่ะ อ่ะแล้วพอไปเริ่มมีเพื่อนใดๆ เรื่องต่อมาที่ต้องถามแน่นอนว่าก็คือความรักค่ะ
อืม อุ้ย
มันมีหรือเปล่าอุ้ยอุ้ย <laughs> ท่านี่หมายความว่า
มีเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้คบกันอะนะแค่แบบ
คุยเป็นคนคุยแล้วมันยังไง
อื ม อยู่ประสานเสียง
อ๋อ
ไปเจอในประสานเสียงแล้วก็เขาก็ปิ๊งเราแล้วเราก็
อ่าคือแบบผู้หญิงปิ๊งอ่ะแล้วไงผู้หญิงจีบก่อนเนาะ
อ่า เออ เขาไม่ถึงกับจีบแต่เขาก็เข้าหาเรา
เออเราเหมือนส่งสายเราก็เริ่มรู้ว่า
ก็ดวงแหละ ดูออกแหละดูออกแหละแต่เราก็แบบ <laughs> innocent ยังเลยอะ เราไม่รู้อะเรา <laughs> โอ้ยไม่รู้เลยทำอะไรอ่ะ
เออมันจีบเราเหรอ
เราก็เลยคุยเลย เออไม่รู้อะ
แล้วยังไงก็คุยไป
คุยไป
กุกกิ๊กกุกกิ๊ก
แล้วก็สุดท้ายมันก็เริ่มจริงจังแล้วเขาเราก็บอกว่าเฮ้ยเราอยู่แค่นี้แค่ปีเดียวนะเว้ย เอออย่าจริงจังเลย
เออ บอกเขาเป็นคนดีไปอีก
บอกเขาเลย เออ
เราได้ชวนเขาแบบไป prom ไป homecoming หรือเปล่า
ไปพร้อมด้วยกัน
เออก็คือเขาต้องขับรถมา
อ่า ใช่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 
เรา <laughs> เป็นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่ใช่ ผู้หญิงไปส่งผู้ชายเนาะ
เออใช่ไหมอันนี้คือจุดน่าเสียดายของนักเรียนแลกเปลี่ยนเลย
เออจริง
ไปต่อค่ะขอถามเรื่องแบบ homesick บ้างดีกว่า
โอ้โห
ขนาดไหน
หนักแต่ว่าไม่ได้ร้องนะก็เกือบร้องอยู่อายอาย host เขิน host จะไปนั่งร้องก็ไม่ได้
ใช้เวลา move on จาก homesick นานไหม
นานอยู่นะ ก็คือสัปดาห์แรกจะร้องทุกวันเลย
โอ้
แต่ก็ไม่ได้ร้องก็คือแบบ
อืมอืมอืม
ก็ตึงอยู่
อืม
เพราะว่าเราไม่ชินกับการเดินเรียนของเขาไม่ชินกับสังคมของเขาอะไรด้วยอย่างเงี้ยก็เลยแบบ
รู้สึกแบบมาทำอะไรที่นี่ถูกปะ
ตอนแรกคิดด้วยซ้ำว่ามาทำไมวะ
เออเออเออเข้าใจ
ใช่มันอยากกลับบ้านมาก
ระหว่าง homesick มันต้องมี culture shock บ้างแหละ
ๆอุ้ยมี
เออไหนเล่าให้ฟังหน่อยสำหรับแก culture shock ที่แบบ
ก็ คือ culture shock เลย
มันเด็ดดวงหาที่ไหนไม่ได้ของไว้คือ
อื้อหือ เข้ากีฬาเดินไปในห้องล็อกเกอร์เปลี่ยนเสื้อผ้านึกว่ามีห้องน้ำนึกว่ามีห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า bro ถอดแบบ
เออ
มันไม่อายกันเลยอะ ถอดแบบ butt naked ไม่มีอะไรหลงเหลือ
แกก็คือแบบเห็นแบบสุดๆอาหารตา
ถอดแว่นเลยวันแรกอะ เออ
แล้วแต่ว่าไว้ก็ยังไปแบบเข้าห้องน้ำเปียกถูกปะ
ใช่ตอนแรกก็เขินๆแต่มันก็ช่วงช่วง
อืม เออก็ไว้เป็นลูกพญาจะให้มาแก้ผ้าแบบต่อหน้าคนอื่นได้ยังไงอะเข้าใจป่ะทุกคน
เออ เขิน เขินนะ
เขิน <laughs> แล้วแบบทำใจนานไหมถึงเริ่มชินว่าแบบ
ไม่นานไม่นานเพื่อนก็บอกว่าถอดเลย
ก็แบบเริ่มแบบ เออ
เออแล้ว <laughs> คนนั้นเองชิล
คนกันเอง เออ
อืมก็ถอด
อ่ะตั้งแต่ไว้กลับมารู้สึกว่ามีอะไรที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
เปลี่ยนแปลงเรื่องแนวคิดอะไรกันรู้สึกว่าเรามีแนวคิดที่ต่างไปจากตอนอยู่ไทยก็คือเราไปเจอมุมมองใหม่ๆที่นู่นก็คือ
อืม
เขาโตเรื่องชีวิตมากกว่าก็คือการใช้ชีวิตเราโตขึ้นมากขึ้นอ่ะ
อืม
เราวิเคราะห์อะไรได้เร็วกว่าเด็ดเราก็ตัดสินใจได้เด็ดขาดมากกว่า
อืม
นั่น
โอเคแล้วสำหรับไว้อะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดตั้งแต่ไปแลกเปลี่ยนมา
ดีละ เรื่องการปรับตัวแล้วกันปรับตัวยากสุด
อืม
ก็คือหาเพื่อนภาษาอะไรต่างๆเออแต่ถ้าใครที่ลิ้น
อืม
อ่า
ลิ้น
sensitive หน่อยก็คือเขาจะปรับตัวอาหารยากหน่อยเพราะเราเคยถามพี่เราไปที่เคยไปแลกเปลี่ยนเขาเป็นคนที่แบบ
เออ
กินยากอ่ะ
อืมอืม
ก็คือปรับตัวอาหารประมาณ6 เดือนเลยอ่ะ
โห
อืมแต่ของเราก็เราลิ้นจระเข้อยู่แล้ว
พูดถึงเรื่องเศร้าๆเครียดๆมาเยอะขอความประทับใจบ้างดีกว่า
ประทับใจเหรอชอบ host มาก
อืม
โชคดีได้ host ดีได้ host น่ารักก็คือเป็นคนที่ใจดีแต่ปากแข็ง
อืม
ก็คือต่อหน้าเราชอบแซะเราเงี้ยชอบแบบโอ้ยกระแนะกระแหนแซะเราชอบ
แต่เบื้องหลังก็รักแหละ
อืมรักเขารักก็คือแบบต่อหน้าเราเขาแซะเราไงเขาชอบว่าเราแต่พอลับหลังกับไม่ได้ว่าขนาดนั้นว่าแค่แบบแค่แซะอะไม่ได้อย่างนี้นะแค่แบบแซะอะเหมือนแม่แซะลูกอะ
นึกว่าแบบ อ๋อแซะ อ๋อ
แต่พอลับหลังกับเพื่อนเขากับครูคนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็ชมเรา
อืม
ก็รู้มาทีหลังเราแอบฟังเขา
เอ้ยว่าสั้นไปแอบฟังมาอ่ะโอเคเพื่อนไว้กิมมิคของรายการเราก็คือจะให้เลือกมาสามรูปแล้วก็พูดถึงเรื่องราวในรูปนั้นนะคะ
โอ้โห อืมทำ ก็คือ อ่าฮะ
เริ่มที่รูปแรกเลยอ่ะตั้งให้เลยรูปนี้มันยังไง
อ๋ออันนี้รูปนี้เป็นรูปที่เราไปงานประสานเสียง
อืม
คือเป็นงานที่แบบเขาเอาเด็กม.6ม.5ม.6หลายๆโรงเรียนมารวมกันในวันเดียวคือซ้อมตั้งแต่เช้ายันเย็น
แล้วก็โชว์วันนั้นเลย
แล้วโชว์นั้นเลยตอนเย็นก็จะเชิญคุณครูแล้วก็พ่อแม่มาถ้าใครมาได้ก็คือเป็นทำคอนเสิร์ตภายในวันเดียวอ่ะก็สนุกมากแล้วก็ได้เทคนิคการร้องเพลงเยอะอยู่
อืม หน้าผู้หญิงคนนี้ก็คือครูเหรอ
ครูครับ
อ๋ออันนี้คือแค่แก๊งในโรงเรียนถูกปะโรงเรียนเรา
นั่นครู แก๊งในโรงเรียนอันนั้นคือม.6 หมดเลย
อ่า อืมอ่ะ
ใช่
รูปต่อไปค่ะรูปนี้
อุ๊ยภูมิใจภูมิใจอันนี้ภูมิใจ
ทำไมคะ
เป็นกีฬาที่เรารัก
รัก <laughs> อ่ะมันยังไงคืออันนี้เป็นแมชแบบยังไงคะ
รัก แมตช์ home ครับแข่งที่บ้านแข่งที่โรงเรียน
อ่า คืน senior night หรือเปล่า
ใช่เลย
เอาไว้ยเดาถูกได้วย ว่ะ
Senior Night
อืม
ก็คือเป็น Senior Night ก็คือเป็นเราได้เป็นกัปตันทีมไปจับมือกับทีมเขาโอ้โหออกกล้องเลย
อ๋อ เออ
ก็คือแล้วก็ใน
หน้าใหญ่เลย
ใจโอ้โห
สุดๆอ่ะ
ออกเพจเลย แล้วก็ไอเนี้ยเป็นรูปที่เรา แข่งแมตช์แรก แล้วก็เนี่ยทีมเราตามอยู่5แต้ม
เออ
แล้วถ้าเรา pin ได้จะได้6แต้มก็ชนะเขา1แต้ม
อืมเอาง่ายๆคือชนะแล้วเลยภูมิใจ
แพ้ หักมุมเล็กน้อย มันมีสองราวราวละ 2 นาที
อ่าฮะ
ก็คือราวแรกเราชนะแต้มไกลเลยอะ
อืม
ชนะแบบ4-5แต้มอะโอ้โหมาแล้วมันมาแล้ว
เออ <laughs> มันแบบ
จังหวะฮีโร่มันมาแล้วแหละ
เออชนะแล้วล่ะเกมเนี้ย
มันต้องดังแล้วแหละ
จบยังไง
ยกสองแพ้เขา pin เรา ก็ <laughs> คือจับเราทุ่มแล้วก็หลังเราติดพื้นแพ้
เออ อุ้ยไม่เป็นไรนะรูปต่อไปอ่ะ
โอ้ยนี่คือครอบครัว นี่ไงที่เราบอกไว้คนผู้หญิงคนกลางก็คือแม่
อ๋อ อืม
คนซ้ายขวาก็คือลูกเขา คนซ้ายคนโตคนขวาคนน้อง แล้วเราก็นั่งตรงนู้นไปดูไอซ์ฮอกกี้กันอ๋ออันนี้เป็นรอบที่ครั้งแรกมั้งที่มากันครบบ้าน
อืม อ๋อ
ก็คือกลับมากันหมดแล้วก็ไปดูไอซ์ฮอกกี้กัน
โฮแดดคือผู้ถ่ายหรือ host dad ไปไหน
อยู่บ้านครับ คนนี้อยู่บ้านตลอด
โอเคไม่ค่อยไปไหนเนาะ
ไม่ค่อยไปไหน
อ่ะโอเคไว้ช่วยพูดฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะไปแลกเปลี่ยนหน่อยค่ะเชิญ
ก็คืออยากให้ไปแล้วก็ปรับตัวให้เร็วครับ แล้วก็ positive เข้าไว้ก็คือถ้าเราเปิดรับเพื่อนง่ายเราเพื่อนก็จะเข้าหาเราง่ายคือพยายามคิดในแง่บวกก็คือถ้าเราคิดในแง่บวกมันก็จะไปในทางที่ดี
อืม
ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็ลงกีฬาครับสนุกมาก เราไปลองอะไรที่ประเทศไทยไม่มีแล้วกันไอซ์สเก็ตสโนว์บอร์ดแล้วก็ฟุตบอลมวยปล้ำอะไรพวกนี้ก็ไปลองก็ได้นะครับก็คือมันสนุกมากๆเป็นประสบการณ์ที่เราหาที่ไทยไม่ได้นะ
อืม
แล้วก็ขอให้สนุกครับ
เอ้ยขอบคุณเพื่อนไว้มากที่มาให้วันนี้นะคะขอบคุณที่มาแชร์ประสบการณ์ให้เนาะ ยังไงก็ขอฝากรายการ Napat Podcast ด้วยนะคะทุกคนเรามีอีกช่องทางหนึ่งที่ on ด้วยนะคะก็คือใน Spotify นะคะเผื่อใครยังไม่รู้ฝากติดตามด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ ไว้ค่ะ
ไว้ครับ สวัสดีครับตอนนี้
เอาใหม่ไม่เป็นไรไว้ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกูโยนไปใหม่แป๊บหนึ่ง
เก่งขนาดนั้น
ตอบไม่ตรงคำถามเอาใหม่
ฮะปัญหาอะไรนะครับ host
กูถาม host มึงไปตอบเพื่อนเนี่ยไม่ใช่
ขอโทษนะครับ ผมขอโทษเลย ตื่นเต้นไปหน่อยเล็กน้อยถึงวันกลางคัด
เอ เอ เอชี มองพี่เป็นเพื่อนสนิท
ใช่ เราก็กลัว
มองพี่แล้วกูเป็นเพื่อนกัน
ยอมเป็นน้องสักวันก็ได้วะ
ไม่เอา